สวัสดีค่ะกลับมาพบกันอีกแล้วนะคะ กับพี่อ๋อมและผองเพื่อนค่ะสำหรับวันนี้นะคะ เราก็จะมาพูดถึงเรื่องของ past continuous tense นะคะ Past continuous tense นะคะก็คือสิ่งที่กำลังทำในอดีตค่ะ มีโครงสร้างหลักๆนะคะ ก็มี subject บวก was were นะคะ บวก verb ing ค่ะ วิธีสร้างประโยค past continuous tense นะคะ ก็จะมีโครงสร้างประโยคทั้งหมด สี่ ประโยคนะคะ ก็จะเป็นประโยคบอกเล่าค่ะ โดยใช้ subject นะคะ บวก was were บวก verb ing ค่ะ ส่วนโครงสร้างประโยคปฏิเสธนะคะ ก็จะเป็น subject นะคะ บวก was were ค่ะ บวก not แล้วก็เป็น verb ing ค่ะ โครงสร้างประโยคคำถามนะคะ ก็จะใช้ was were นำหน้าค่ะ ตามด้วย subject นะคะ แล้วก็ verb ing ค่ะ ส่วนโครงสร้างประโยคคำถามนะคะ ดับเบิลยู เอช question นะคะ ก็จะใช้ ดับเบิลยู เอช question เนี่ยนำแล้วก็ was were ค่ะ ตามด้วย subject แล้วก็ verb ing ค่ะ หลักการใช้ past continuous tense ข้อที่หนึ่งนะคะ คือใช้บอกเหตุการณ์หรือสิ่งที่กำลังทำอยู่ในอดีตณช่วงเวลานั้นค่ะ ตัวอย่างประโยคนะคะ She was reading at eight o'clock yesterday นะคะ ซึ่งแปลว่าเมื่อวานนี้เวลา แปดโมงนะคะ หล่อนกำลังอ่านหนังสืออยู่ค่ะ หลักการใช้ past continuous tense ข้อที่สองนะคะ คือใช้กับเหตุการณ์ที่กำลังดำเนินอยู่ในอดีต แล้วมีเหตุการณ์หนึ่งเข้ามาแทรก ตัวอย่างประโยคนะคะ เช่น I was taking a shower when my friend called ซึ่งแปลว่าฉันกำลังอาบน้ำเมื่อแฟนของฉันโทรมาค่ะ หลักการใช้ past continuous tense ข้อที่สามนะคะ คือใช้กับเหตุการณ์สองเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นพร้อมๆกันในเวลาเดียวกัน โดยจะมีตัวเชื่อมประโยคคือ while ตัวอย่างประโยคนะคะ เช่น While I was riding a tree branch hit my motorcycle แปลว่าขณะที่ฉันกำลังขับรถอยู่ กิ่งไม้กิ่งหนึ่งมาโดนรถมอเตอร์ไซค์ของฉันค่ะ ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามคลิปนี้นะคะ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้าสำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ